ในช่วงที่มีการเจรจาหยุดยิง ก็มีเรื่องซ้อนขึ้นมาถ้าพี่น้องไปดูในรายละเอียดข่าว ประเทศสหรัฐอเมริกาที่มานั่งเป็นคู่เป็นสักขีพยานในการเจรจานั้นก่อนหน้านี้ได้ออกมาตรการภาษีที่บอกว่าจะขึ้นภาษีประเทศไทยในการเป็นภาษีนำเข้า 36% พี่น้องทราบหรือไม่ว่าในวันเจรจารอบแรกสหรัฐอเมริกาได้มีมติจากรัฐประธานาธิบดีทรัมป์ลดภาษี 3 ประเทศมีมูลค่าเท่ากัน ก็คือเหลือ 19% ก็คือมาเลเซียซึ่งเป็นประเทศคู่ เจรจาคนกลางระหว่างไทยกับกัมพูชา ประเทศไทยก็ 19% ประเทศกัมพูชาก็ 19% ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เป็นเรื่องที่ดูแล้วเสมือนหนึ่งเป็นเรื่องบังเอิญมาก แต่ในความบังเอิญนั้นมันบังเอิญแบบมีแบบแผน มีการวางแผนหรือกำหนดกฎเกณฑ์มาแล้วใช่หรือไม่ใช่ครับพี่น้อง แล้วในรายละเอียดของการเก็บภาษี 19% ที่ผมว่าพี่น้องทราบหรือไม่ว่าอเมริกากำหนดว่าสินค้าชนิดไหนบ้างที่ไทยจะต้องไม่เก็บภาษีหากจะให้ลดภาษีเหลือ 19% ที่ว่ามาดังกล่าว 1. การนำเข้าพืชผลทางการเกษตรบางชนิด หมายความว่าพืชผลที่ส่งจากต่างประเทศเข้ามายังประเทศไทย เช่นข้าวโพด เพราะอ้างว่าไทยมีปริมาณผลผลิตที่ไม่เพียงพอต่อตลาดในประเทศยังต้องนำเข้า มีสุกรเนื้อสัตว์ต่างๆ และมีอีกหลายหลายรายการที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องเกษตรกร ซึ่งผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้ณปัจจุบันจะยังไม่ส่งผลหรือส่งปัญหาที่เกิดขึ้น แต่พี่น้องทราบไหมครับว่าวันนี้พี่น้องเกษตรกรไทยที่เราสู้กันมาเราพูดบนเวทีว่าหลายเรื่องหลายราวนั้นปัญหาของพี่น้องเกษตรกรเรื่องหลักเรื่องใหญ่เรื่องโตก็คือเรื่องของการกำหนดราคาผลผลิต หากสินค้ามันล้นตลาด สินค้าจากต่างประเทศที่เข้ามากดราคามาทำให้สินค้าของพี่น้องที่ผลิตอยู่ภายในประเทศไม่สามารถกำหนดราคาได้ด้วยตัวเองนั้น วันหนึ่งพี่น้องเกษตรกรก็จะทำได้แค่เป็นผู้ผลิตแต่ไม่ได้เป็นผู้กำหนดราคา